นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นับเร็วเกิน
เดี๋ยวอันนี้ก็เรียกนับเหรอ
นับเร็วเกิน
เดี๋ยว
เย้
ยังเครียดแค้นนะกูบอกเลย
Surprise,
เอา
เฮ้ย
motherfucker.
ล้ม
ไม่
หลุดเฮ้ยได้หลุด
รอด
Chicken wings, chicken wings, that's how you know me. Let me tell you a story about how I got lonely. See, I was 17, 17 when that girl left me. Refill cup is now empty. Now that chicken ain't tasty.
เตยตื่นไปนั่งอ่าน perk อยู่มันกำลังแบบ เอาไงดีนะจะกวาดหมดเอาไงดีนะ
ไม่ใช้ perk ที่ไม่เคยใช้มาก่อน
นะ โคตรโล่งเลยทีนี้ เตยแม่งยังชอบบอกเลย
เดี๋ยวพี่อยู่บนหลังคานะ
โอ้โห
พี่อยู่บนหลังคานะ
เตยแม่งยังชอบบอกเลยแม่แบบนี้ แน่เลย
เฮ้ยมาแล้ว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 พี่ข้างหลังมึงนี่
เดเลดตัวถนัดเขา <laughs> ไปใหญ่สอง ไม่นะ ทำไมต้องส่องด้วย
ตาแตกไปแล้ว
วิ ผี เออ
เดี๋ยวเรทข้อจุดข้อเสียก็คือตรงเนี้ยแหละ
แล้วใครขึ้นมา
ยายอยู่ไหนเนี่ย
อยากลองก็เอามา
เฮ้ย
แจ็คไม่เงียบเลยอะยังเมื่อกี้แม่งไม่ใช่พระเอกอะ
เออ
พี่แจ๊คเขาปั่นไฟอยู่ตรงที่พี่เจอผม
เอ้ย ทำไมเตยถึงดื้ออย่างนี้ล่ะ
พี่แจ๊ค
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไม่ต้องช่วย
เอ๊ะคนหายตัวมาแล้ว ก็จะเอจะเอตึ๊บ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 เอาไอ้เหี้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย
<laughs>
เตยทำอะไร เตยทำอะไรอะเตย นี่อันนี้นี่
เฮ้ย ว้าย เฮ้ย
เหี้ย
เอา
เหี้ยแล้วเตยก็เอาแต่กูเลยชิบหาย
เข็นจัดเข็นจัดอะทิ้งเลยอะทิ้งไปเอาแจ็คไปแล้วหนีแล้วนะจ๊ะน้องเตย
รัวๆเลยอะ
พี่ไมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เฮ้ยพวกมึงหนีไปเลยกูจะสุภาพบุรุษก็วันนี้แหละ
<laughs> มีคนร้องแถวๆเนี้ย ใครอะ
อันแน่อันแน่มาแล้วเหรอไปก่อนนะจ๊ะ
พวกกูแตก
อะไรอะไรลงมาทำไมลงมาทำไม ลงมาไม่ตีอะไรอะเตย
เฮ้ย
ตีอะไร
อยู่ไหนอ่ะ
ลงมาทำอะไรตีไปแล้วจะอยู่ทำไมแล้ว
โหด
เตยบอกไฟฉายไม่เอาแล้ว
อุ้ยโดนได้ไง
ตามมาสิ
โอ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
ตามมาสิตามมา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  ฮันแน่ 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 ฮันแน่เฮ้ยเหี้ยปิดรูไปแล้ว
เฮ้ย หายไปไหนอ่ะเฮ้ย
ทั้งวันยังไหวอ่ะ ทั้งวันยังไหว เฮ้ยโดนด้วยว่ะเฮ้ยตีข้ามไม่ได้วะ
ไม่มีฮิวกันเหรอ
ไม่ได้เอามา
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ไปแล้วกู ไอ้เหี้ยกูลากไปหาใครดีวะ ไอ้แจ็คมึงมาโดนตบดิ
มาเดี๋ยวฮิวให้
เฮ้ยโดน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 แล้ว เต๋ตัวนี้มันวิ่งเร็วอ่ะเย้ยถ้าวิ่งทางโล่งนี่สู้ไม่ได้ เตยเตยบอกแม่งกัดฟัน
อุ้ยอยู่นู่นเหรอ
เตยแม่งกัดฟันบอกตายเหี้ยตายให้หมดตายให้หมดทุกคน เตยแม่งซาดิสว่ะ
โอ้ย ตามผมได้โปรด พี่เตยก็ตะโกนโรคจิต
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย หายไปไหนกันน่ะ
น่ารักแต่โรคจิต
ไม่บอก
โอ้ย
เฮ้ยโดน
มองไม่เห็น
อีอี
ไปผมไปเอาพี่แจ็คนู่นกับปั่นไฟตรงนู้น
ไหนไหนไหน
มึงจะบอกทำไม
ข้างหน้าข้างหน้าพี่
จะบอกทำไม
ไอ้เจ๊บอกเหี้ยจัดบอกเลย
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย นี่ ล่อหรือเปล่า
เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
double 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 อุ้ยโดนไปหนึ่งดอก ตามมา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 
มึงก็ไปแกล้งน้องเขา
ตามมาฆาตกร ตามมาไม่ฆาตกรอันนั้นแน่รู้ทางด้วยหลบพี่หลบพี่หลบเฮ้ยกูติด พี่ sorry ต้องเตยพี่ไม่ตั้งใจ
<laughs>
โอ๊ย
เน
โทษที ถอยถอยก่อนถอยก่อน
น
มันมาแล้ว
เตยเตยพี่แจ็คอยู่ขวามือเตย มาแล้ว
อุ้ย ช่วยด้วยหรือ
Help me please
ไม่นะทำไมต้องตามไปด้วย ทำไมเตยต้องตีพี่
หา ต้องหาท่อแล้ว
อ้าว
เออ
A few moments later.
นอน นอนอุ้มไม่ได
เอ้ยทำไมจะอุ้มไม่ได้อ่ะ
นั่นอุ้มไม่ได้
ได้แล้ว
น้องรู้แล้ว ไม่นะ บ๊ายบายทุกคน
พี่แจ็คก็
ศพแรกไปแล้วไม่เนอะพี่แจ็คผมเปิดได้กุญแจแดงอยู่ตรงกล่องตรงกลางอ่ะพี่ไปเอาพี่ผมได้
ไปแล้ว ไอ้แจ็คไม่เนียนอย่างเดียว
กลัว
Surprise, motherfucker.
โอ้ย
เนี่ยเตยมันไม่มีกระดิ่ง
เฮ้ย
เอ็กพี่ปั่นไฟหน่อยเถอะผมปิงตอนนี้
เสียเรียบร้อย
แอบตู้ no
เฮ้ยแล้วมึงจะบอกทำไม
<laughs>
อย่าตามพี่มา
เรียบร้อย
พี่แจ็คอยู่ผมดี
หัว
อยู่ผมดี อ้าว
งงผีงง
อ้าวไปไหนแล้ว
ผีไปผิดทาง ผีเสียแล้วไปผิดทาง โอ้ย
ผีลืมหลุมมาบอก
หาพี่แจ็คไม่เจออะ
ไม่ใช่ผมไปหาพี่แจ็คพี่แจ็คอยู่นู่น
เอา
โอ๊ย
โอ้ยโดนอุ้มดึงหลังลง
ไม่เด้อไม่ไม่
เนียนเนียนเลย เนียนเลย
อ้าว
ตามหาแจ็คต่อเลย
ไม่
อ้าวเรียบร้อยเครียดแขนจัด เนื่องจากน้องเตยแค้นพี่แจ็คมานานแล้วพี่แจ็คทำกับเตยใช่ไหม
เตย
แจ็คมึงโดนแล้ว
มึงก็อย่าผิวดิกระเดือน
อุ้ย
น้องทีเดียว มึงสองคนที่เหมือนกันมากเลยนะเตยกับแจ็คเนี่ย
ดิ้นไว้
พี่มันตายแล้ว ไอ้แจ็คมันลุกเองได้
ไอ้
อุ้ย อย่างนี้แหละ
พี่ตายแล้ว
อุ้ย หายไปไหนอ่ะ
ช่วยจัดการ
ในแม็กในบ้านเอ้าสวนทางกันเลย
พี่แจ็ค
เลยฆ่าพี่เถอะ
ฆ่าพี่เถอะเตยฆ่าพี่เถอะบอกดิเตยฆ่าพี่เถอ
อืม
รีบรีบ
ะ
รีบรีบตายเร็ว
ไม่นะ
ก็เตยไม่เอามาเก็บไว้อะ
ขอดิ้น
ไอ้เหี้ยท่ออยู่นี่ด้วยปิดท่อ
อุ้ย
เลยปล่อยพี่ไป
ปิดท่อเตยปิดท่อ
ให้พี่แจ็คเดินไป
พี่แจ็คไอ้ perk ลุกเองมันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนั่นครับ
กูยอมตายดีกว่า ขอลอง
นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นับเร็วเกิน
เดี๋ยวอันนี้ก็เรียกนับเหรอ
นับเร็วเกิน
เดี๋ยว
เย้
ยังเครียดแค้นน่ะกูบอกเลย เอา
เฮ้ย
อุ้ยดิ้นหลุด
ล้ม
ไม่รู้
เอ้ยดิ้นหลุด
รอด เตยไม่เจอสองรอบแล้วไอ้แจ็คเล่นเตยสองรอบแล้ว ไม่น
เฮ้ย
เตย
แอดอ
ะ
เด็ก
อนแดงงอนตุ้มไก่
เตยอ่อนแอมา
อ๋อกระดิ่งเตยบอกเตยหา perk ดีๆอยู่
อืม
นะ
เมื่อกี้ว่าจะแขวนไปเลยแต่แบบมันง่ายเกินไป
แอดออน
พี่น่าจะวางก็รีบปิดท่อซะ
เตย
เออ
แต่ก็รอด
ตอนแรกกะว่าจะแบบให้คานลงท่อ
ปิดท่อก่อนแล้วให้อุ้มไปแขวนก็ยังทันครับ ไม่ก็ทำแบบพี่ข้าวว่าเดินติดตูดพี่แจ็คอัดรู
พี่ฝากด้วยตานี้พี่ฝากด้วย
แขนอะไรนักหนาวะ
<laughs>
เกี่ยวอะไรกับลุงบิวเนี่ยลุงบิวไม่เกี่ยวเกี่ยวอะไรนะ เอาแล้วมันเล่นตัวอะไรวะ เตยสมาร์ทและชัดกันเต็ม
อีเหี้ยมันเอา perk อันนี้มา
ไม่
เฮ้ยมันเล่นตัวอะไร
โอ้ย โอ้ ใจร้าย
ให้กูเสร็จสักเครื่องเถอะ
อุ้ย
อืม
พีนปาระเบิดในซีออฟตีบ่อยมันเลยเล่นเก่ง
ตีเหรอ
มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่ไว้ผีอ่ะเว้ย เครื่องกูก็ไม่ได้ปั่นนะ
ไม่รู้เดินสุ่มๆเอาตามเครื่องอะ
เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
นอน
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้วกูมองไม่เห็นกูเบลอ มันอยู่หลังกู ไม่นะ เฮ้ยเหี้ย
มาครับขึ้นสู่แท่นต่อพี่ดีคาติยัส มีคนปั่นในบ้านใหญ่ เมื่อกี้มันเห็นรอยเท้า อืม
ว่าอยู่ไหนวะ
ใครลองวะ
แอบตรงไหนกัน
เตยอยู่ใกล้กันเตย
เฮ้ย ฝากลูกเมียกูด้วยกูจะแตกแล้ว
อุ้ย
ไม่ต้องเสร็จหรอกเครื่องเนี่ย
ปลาปักกระเป้า
รอยเท้ามันหายไป
ฆาตกรโรคจิต
เอาโรคจิตเฉย
ฆาตกรโรคจิต
น้องไอ้เหี้ยมันเห็นผีมันดึงหลังไม่ทัน
มันดึงหลังได้พี่ต้องเจ็บก่อนครับถึงจะดึงได้ พี่คาสยัด
ต้องเจ็บเดียวนะ
รอบที่สองใช่ถ้าเจ็บถ้าพี่เจ็บอยู่พี่จะปีนหน้าต่างพี่จะโดนดึงหลัง มีเสียงคนร้องแถวนี้
เจ๊ เนียนเนียนเนียน ควายอย่างนั้น แล้วมันก็พ่นไฟใส่กู
พี่รอบที่เท่าไหร่แล้วครับรอบที่สองเนาะ
หลอนไปสิ หลอนไปสิ
ที่จุกตัวนี้ก็ นั่นแหละไม้ แล้วเกิดผมแขวนเสร็จผมสามารถกระทืบให้เครื่องดับ 25% ได้เลยนะ
อืม
ไม่ปั่นไฟกันเลยเหรอ ตรงนี้มีคนปั่นไฟ
คือกูพยายามปั่น
มีคนแอบแถวนี้
Surprise, motherfucker.
ไอ้สัส ไอ้กูหิวให้เสร็จก่อนก็ได้ จริงๆมัน90%แล้วไอ้ชี ช้างเหยียบหัว ช้างเหยียบหัวแล้วเป็ดนี้
หาย
อืมออริโอ อร่อย
โมลีแม่ง
รู้พี่เตยเป็นคนวิ่งมาทางนั้นผมก็เลยเจอพี่คัตสึยัตแทนไม่ใช่หรอกผมได้ยินเสียง
เอ้ย
ปิดชิบหายเลย
แค่ผมได้ยินเสียงเจ็บ อย่าเพิ่งเสร็จครับเครื่องเนี้ยอย่าเพิ่งเสร็จ อืม หายไปไหน อ๋อโอ้โอ้
แม่งเนียนทั้งคู่เลยสองคนนี้ เอาแจ็คคาลูแจ็คคาลู
เยี่ยมจริง
<laughs> โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย เหลือแต่คนเดียว
คิดได้ไง
เฮ้ย
พี่เตยพี่เตยอยู่ไหน ไม่ผมจะไม่ฆ่าพี่เตยเดี๋ยวผมจะมาให้พี่ดูอะไรตรงนี้
ไม่บอก
มาตรงบ้านใหญ่หน่อยเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
เร็วเร็ว
อะไรวะไอ้
มาบ้านใหญ่หน่อย มาบ้านใหญ่หน่อยเร็วตรงไหนตรงอยู่ไหนอยู่ไหน มาเครื่อง
อ่าไหนอะ
บ้านใหญ่หน่อยเครื่องตรงเครื่องตรงเครื่อง
จะให้ดูอะไรเนี่ย
มันจะโมนี้โชว์ไอ้เหี้ย
<laughs>
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะหลบหลบหลบไปหลบไป
เฮ้ยอยากชี้อ่ะชี้ยังไงอ่ะ
กดเลขหนึ่ง
มันจะโมนี้โชว์ แล้วมันก็ตัดนิ้วแดก
มึงเป็นองคุลีมานได้ไงสัตว์ตัดนิ้วเนี่ย
อืม อร่อย มาตาต่อไปพี่
เดี๋ยว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เตย
ไม่
เตยไม่ต้องทำใจได้แล้วนะหาท่ออย่างเดียวเตยอย่างอื่นไม่ต้องหา
เตย เตยทำใจได้แล้วเตย
เตยไม่ได้เจอพวกหนูเตยก็ต้องทำเฮ้ยหลอน
เย
เฮ้ยเป็นไป้ได้ยังไง
สุดยอดไปเลยโอ้ยนอนหลับละคืนนี้
เป็นไปไม่ได้
<laughs> เด้เด้พี่แจ็คตายอย่างทรมานแล้วก็ลกท่อ
อืม